ทำหน้าโผล่ประตูเม้งด้วย
ง่ายง่ายติดกำแพงเลยเร็ว เอาเก้าอี้ออกระวังนะ เร็ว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 ง่ายมากง่ายมากแข่งกันนะแข่งกันนะ ทำตามคำสั่ง ให้เดินถึงฝั่งนู้นใครถึงก่อนชนะเพราะยัง
ฟัง
แหมหูฟังนี่มันสวยสวย
หนึ่ง เดินนะเดินนะ
เอาก็ติดกำแพงไม่ใช่เหรอ
หลังติดกำแพง หนึ่งสองสามไป
ระวังลื่นเนอะ
เดินนะ
เร็วเร็ว
ริมาเร็ว
เดินมาริวชนะโอเคต่อไปนะฟังดีๆแยกๆนะพี่มาริวเหยียบมานี่หน่อยพร้อมนะโจทย์ต่อไปฟังดีๆให้ใช้
แยกๆหน่อย เดี๋ยวชนกัน
เข่าเดินโดยที่ขาห้ามโดนพื้นเดิน
เข่าเจ็บ
เร็ว
รู้เรื่องไหม
ฮะ
เข่าเจ็บ
รู้เรื่องใช่ไหม
เอามาริวทำไมไม่ทำ
เร็วเร็วเร็ว
เอาข้างหลังก็ได้ เอาข้างหลังลงได้ปะ
เร็ว
ข้างหลังลง
มันเจ็บตรงนี้หมดเลยครับ
อ่ะงั้นมาริวแพ้ไป
อะไรไม่ถามเหตุผลหน่อยเหรอ
อ้าวรู้แล้วว่าเจ็บไง
ตูดได้ป่ะตูด
นี่ไงไม่ต้องเดินแบบโบ๊ทก็ได้ไหวเปล่า
กางเกงขายาวได้เปรียบมากบอกเลย
ไหวอ่ะไม่ไหวก็ไม่ต้องทำ
เร็ว ไม่ไหวไม่ต้องทำไม่ได้ว่าอะไรเลย
เจ็บเจ็บ
ขายาวสบายมาก เจ็บเข่าหมดแล้ว
อ่ะไปยืนรอฝั่งนู้น
เร็วพี่เบนชนะไปแล้วนะ โอเคพ่อมาฝั่งนี้ไม่รอแล้วพี่โบ๊ทมาเลย ต่อไปฟังตัวดีๆเจ็บใช่ไหม เร็ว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 
ไม่ดีกันหมดเลยเหรอ
เร็วเร็วเร็วต่อไป ให้ใช้ขาและมือเดินหนึ่งสองสามไป
เร็ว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 ใครถึงก่อนนะ
พี่เบนชนะพี่เบนชนะโอเค
เฮ้ยเบนเร็วอ่ะ เย้น่า
ต่อไปต่อไปฟังดีๆไปแล้วนะ ให้ใช้ก้นเดินขาห้ามติดพื้น
ก้นก้นขาห้ามติด เออเอาดิเอาเร็วๆพี่เบนไปแล้วเร็วเร็ว
ขา พี่แม็กขาโดนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว แข่งหน่อยแข่งหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พี่เบนเร็วมาก
ได้อีกได้อีก
เร็ว เร็ว
ได้อีกได้อีก
เร็ว
เร็วมาเร็วเร็วมาเร็วห้ามขาติดพื้นไป
ดี ดีโอเคต่อไปนะฟังดีนะ ต่อไป ให้ทั้งตัวใช้ทั้งตัวเดินทั้งตัวนะไป เร็วมาริวใส่ไปเลย
เออพี่แม็กซ์ฉลาดไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเวียนหัว
แต่พี่แม็กซ์ไม่แซงเลย
เฮ้ยเร็วมากไว้
เอ้ยระวังหัว
เฮ้ยมาริวชนะโอเค ต่อไปฟังดีๆดีแล้วดีแล้วดีแล้วต่อไป ใช้แขนข้างขวาเดิน โจทย์มีแค่นี้นะแขนข้างขวา
นึก
ไปเร็ว
แขน
ได้หมดเลย
พี่โบ๊ทแข่งกับเพื่อนหน่อย
แข่งหน่อยพี่โบ๊ทมันจะโดนทำคนเดียว
โอ้พี่โบ๊ทยอมแพ้ตลอดเลย
พี่มาเร็วเร็ว
แขนข้างขวา
เออเร็วมากเฮ้ยมันเร็ว
ดี
ซูเปอร์แมน
เร็วเร็วพี่โบ๊ทเร็ว
เร็วรอดอเร็วรอดอ
เร็ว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 หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเร็วเลย โอเค
ต่อไปนะต่อไปนะ ฟังดีๆใช้หน้าอกเดินหนึ่งสองสามไป ไม่รู้ยังไงก็ได้หน้าอกไม่ต้องคิดอะไรมากโจทย์มีแค่หน้าอกเดินไป ไป
เอาให้รอดเอาให้รอด
หน้าอกพี่บอสไปเร็วหน้าอก
พี่โบ๊ทนั่นไม่ใช่หน้าอกอันนั้นท้อง
พี่แม็กเร็วพี่แม็กก็ถึงแล้ว
แม็กเดี๋ยว
แตะใครแตะก่อน
เบน
เร็ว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 สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเร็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 ว
โอ้มันเหนื่อยมาก
พี่โบ๊ทแพ้ตลอด
พี่โบ๊ทแกเป็นอะไรแกเป็นไส้เดือนใช่ไหม
เลย
เร็ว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 สุดท้ายนะ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วเร็วพี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทสุดท้ายต้องพี่โบ๊ทชนะนะไม่งั้นทำใหม่หมด
โอ้โห
พร้อม
เหนื่อยมาก
ให้ ใช้ ปลายเท้าเดินไป ปลายเท้า
เร็วเร็ว
ปลายเท้าโอเคพอ เห็นแล้วมีคนที่ชนะเยอะที่สุดคือพี่เบนชาย
เย้ ได้รางวัลเป็นโกโก้คัน
เดี๋ยว เป็นโกโก้คันเดี๋ยวเพิ่มให้อีก3 เม็ด อ่ะยืนตรงไหนก็ได้
เด็ดกินเลย
หาพื้นที่ของตัวเองเลยเร็ว